ตือนนะครับเตือนภัยไปยังทุกๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้หากคิดว่าเป็นประโยชน์คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์ไปนะครับอันนี้คือญาติพี่น้อง ติดต่อผ่านทางไลน์หรือทางเฟซ
ทางเฟซค่ะพี่
ทางเฟซเนาะทางเฟซบุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
คุยกันมาเดือนกว่า
ค่ะ
เริ่มแรกนี่เขาทักมาก่อนเป็นภาษาภาคภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเอาโทรศัพท์มาเบิ่งเลยนะเอาข้อมูลวิธีการอยากเห็นพฤติการถ่ายมาทางพี่ครับวันนี้นะฮะขออนุญาตเอาความรู้นะฮะเตือนภัยไปยังประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเป็นเรื่องราวของแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่หลอกลวงนะครับเหยื่อด้วยวิธีการทาง แชทนะครับ หลอกลวงนะครับ ให้ ตกเป็นเหยื่อนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันสดๆกับทาง เหยื่อ รายนี้นะฮะว่าวิธีการของคนร้ายเขาทำเงินการอย่างไรเดี๋ยวผมให้เขาไปเอามือถือของเขานะครับเพื่อที่จะมาดูวิธีการของพวกมันนะฮะทีนี้ต่อจากนี้ไปนะครับฝากเตือนไปยังพี่น้องผมที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ผมเอาเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านว่าเรื่องราวถ้าเกิดในลักษณะนี้กับท่าน อย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับมันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ นะครับ เปิด นี่เป็นคือเริ่มต้นจะพาเขาจะใช้แอปพลิเคชันคือ Facebook หรือแอปพลิเคชัน Line เฟซใช่ไหม
ค่ะ
Facebook ใช่ไหม หรืออะไร
WhatsApp พี่
WhatsApp อันนี้คือเหยื่อรายนี้ ตกเป็นเหยื่อผ่านทาง WhatsApp นะฮะ นะครับ เริ่มต้นนี่ฮะถ้ามาในลักษณะนี้นะครับนะฮะ ถ้ามาในลักษณะนี้นะฮะนี่ ข้อความ จะมาผ่านทาง Facebook หรือผ่านทาง WhatsApp นะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับรู้ไว้ว่าคือแก๊ง call center นะฮะ อย่างนี้นะครับข้อมูลทักมานะครับ ฉันชื่อเฮนรี่ชานฉันเป็นคนอเมริกันเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียฉันมีพี่สาวที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียกับครอบครัวและแม่ของเธอฉันเป็นวิศวกรปิโตรเลียมและเป็นผู้รับจ้างกับบริษัทเอ็กซอนโมบิลและเชลในตะวันออกกลางฉันเป็นโสดและไม่ได้แต่งงาน ฉันอายุ40 ปีฉันรักการเดินทาง นี่เขาจะติดต่อมาในลักษณะนี้นะฮะ และทีนี้ นะครับผมขออนุญาต save ข้อปกป้องข้อมูลการคุยนะฮะหากติดต่อมาข้อความในลักษณะนี้อย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะฮะ ข้อมูล ทั้งหมดผมจดไว้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับของ มิจฉาชีพ ลักษณะดังกล่าวนะครับเพื่อดำเนินการสืบสวนนำสู่กระบวนการต่อไปฝากเตือนไปยังอันนี้รายนี้นี่หลังจากนั้นเรามีการติดต่อกันโดยตลอดใช่ไหม เขาแจ้งให้เอาบัญชีเป็นบัญชีประเทศไทยหรือเป็นบัญชีของต่างชาติ
ประเทศไทยค่ะ
บัญชีประเทศไทยมีชื่อไหม
มีค่ะ
ขอดูชื่อ บัญชีพวกนี้นะครับจะเป็นบัญชีผีในภาษาตำรวจสืบสวนเขาจะเรียกว่าบัญชีผีนะครับ ขอเลขดูบัญชีนะฮะ ผมขอปกปิดนะครับว่ารายนี้เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ขอ นี่ฮะ เป็นการ โอนเงินนะครับไปยังธนาคารทหารไทยหรือทหารไทยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาข้อมูล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเลยมาเดินทางมาแจ้งข้อมูลแจ้งนะครับเดี๋ยวผมก็คงแนะนำขั้นตอนต่อไปว่าให้ดำเนินการยังไงต่อ นางสาววราพร เลขบัญชีขอเลขบัญชีหน่อย
อืม ของหนูเหรอ
ไม่เลขบัญชีที่โอน ที่
327
มันพิมพ์ให้ไหม
นี่ค่ะ 327
327
705 0740นะคะอีกผู้หนึ่ง นางสาวสุรีพร กิ่งพง 262 2233 654
บัญชีทั้งหมดบัญชีพวกนี้จะเป็นบัญชีผีบัญชีเถื่อนทั้งนั้นที่แก๊งดังกล่าวนี้ครับจะไป จ้างให้พวกนี้เปิดบัญชีนะฮะ นะครับลักษณะการพูดคุยในทักนี่ครับก็จะหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อนะครับว่ามี ทรัพย์สินที่จะนำเข้าจากต่างชาติเข้ามายังฝั่งไทยโดยที่จะต้องเสียเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อถึงจะผ่านด่านศุลกากรหรือผ่านเข้ามาต่างประเทศ ถ้าหากคุณเจอในลักษณะดังกล่าวนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะถือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพจะมาหลอก โกงเงินของคุณนะฮะ มันใส่เฟซใส่อีหยังบอทแอปอันไหน มีเฟซติดต่อทางเฟซบ่ หรือมีเฟซมันบ่ที่คุยกัน นี่คือบัญชีมี2บัญชีแม่นบ่ ที่โอนเนาะ
ค่ะ
2บัญชีนี่เนาะ
ค่ะ
ใบหน้านะครับ ดูให้ชัดๆนี่คือใบหน้าคือเขาคงมันคงเอาใบหน้าปลอมมานะ ใบหน้าปลอมมา เล่นทาง WhatsApp บ่ได้เล่นทางเฟซ ติดต่อทาง WhatsApp เหยื่อรายนี้นะครับ ติดต่อผ่านทาง WhatsApp นะฮะ แต่อีกมีอีกหลายๆเหยื่อนะครับติดต่อผ่านทาง Facebook ผมก็ฝากเตือนนะครับเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดต่อจากนี้ผมจะเอาข้อมูลกับทางผู้เสียหายเพื่อทำการสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับก็ผมฝากเตือนไปยัง ทุกๆท่านที่เล่นโซเชียลนะครับ นะฮะหากเจอข้อความในลักษณะดังกล่าวนะครับ ให้ อย่าไปหลงเชื่อถ้ามีข้อความลักษณะดังกล่าวถ้ามีช่องทางติดต่อผมได้ แคปหน้าจอส่งมาทางเพจผมตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบนะครับผมจะได้รวบรวมข้อมูลนะครับดำเนินการสืบสวนติดตามจับกลุ่มไอ้ มันมีเบอร์ได้ให้เบอร์โทรไว้บ่
จุดโท
เบอร์โทรของบักนี่ของแกงนี่มีบ่ เดี๋ยวมีการติดต่อกันทางเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่เดะค่ะ
ฮะ
บ่มี
บ่มี
ค่ะ
ส่วนใหญ่ติ คุยกันในทางตัวหนังสือ
ข้อความค่ะ
อะไรนะเปิดให้เบิ่งใหม่ดิ นะบอกที่แชทคุยกัน WhatsApp เนาะ มีข้อมูลให้ก็คือเบอร์เลขบัญชี2เลขบัญชีที่โอนเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะพี่
เบอร์โทรศัพท์บ่มี
ค่ะ
ติดต่อทาง WhatsApp ผ่านทาง WhatsApp เนาะ
ค่ะ
อ๋อเอาเปิดไมค์นี่ นะครับก็ยังไงผมก็ฝากเตือนนะครับเตือนภัยไปยังทุกๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้หากคิดว่าเป็นประโยชน์คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์ไปนะครับอันนี้คือญาติพี่น้องถือว่าเป็น ได้ ตกเป็นผู้เสียหายนะครับ เลยเดินทางมาพบผมเพื่อเอาข้อมูลมาแจ้งนะครับให้กับผมผมเลยถือโอกาสนะครับนำเสนอคลิปนี้ให้กับทุกๆท่าน หากบังเอิญท่านอาจเผื่อมีญาติพี่น้องนะครับมีพ่อมีแม่ ที่เล่นโซเชียลเจอในลักษณะนี้ให้เตือนกันไว้นะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับรายนี้ได้มีการโอนเงินไปแล้วนะครับเป็นจำนวนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวกระบวนการต่างๆต่อจากนี้ไปผมจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการสืบสวนต่อไปนะครับผมต้องขอบคุณ ทางผู้เสียหายรายนี้ที่ถือเป็นวิทยาทานมาเตือนไปยังประชาชนพี่น้องชาวบ้านทุกๆคนนะครับผ่านทางโลกโซเชียลนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิเด้อ เบื้องต้นไปแจ้งความไว้หรือยัง เบื้องต้นไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแคปหน้าจอหลักสลิปการโอนเงินนะครับไปแจ้งความในพื้นที่ที่เราโอนโดยตู้ ATM หรือโอนโดยธนาคาร
เป็น โทรศัพท์
โอนโทรศัพท์ K-Banking เนาะสั่นก็ไปแจ้งในพื้นที่ บ้านเจ้าของแจ้งนำเอกสารไว้เด้อไว้หลังจากนั้นก็ในกระบวนการสืบสวนเดี๋ยวพื้นที่เขาจะดำเนินการในส่วนหนึ่งส่วนสอบสวนกลางก็สิดำเนินการในส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวขันดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมพวกนี้ได้ก็สิขยายผล หาทรัพย์สินคืนให้นะ ว่าก็หวังว่าก็อย่าไปเชื่อพวกมันอีกนะก็เดี๋ยวจังได มีขันมีข้อมูลขันมันยังมีการติดต่อมันได้ให้โทรแจ้งผมเดี๋ยวผมเอาเบอร์ส่วนตัวไว้ให้
ค่ะ
เนาะ ผมจะ เดี๋ยวนะเขา WhatsApp อีกรอบนึง นี่คือ เบอร์ไผ
นี่ก็นี่ค่ะพี่
แม่นบ่แม่นเบอร์เฮาแม่นบ่ โอเค สุรีพรวราพร สองบัญชีนี่เนาะ
ค่ะนี่พี่ที่โทรมาให้โอนเงินไปแต่ละเที่ยวละเที่ยวเบอร์นี่
อ๋อเป็นเสียงคนไทยบ่
ค่ะ เสียงผู้หญิงคนไทยค่ะ
เสียงผู้หญิงคนไทย
ค่ะพี่
โทรเขามาหา
ค่ะแล้วก็บอกโอนเงินมีแต่เบอร์เดียวนี่แหละค่ะพี่ที่บอก
เบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
คุยกันกับคนนี้ล่าสุดก็ติดต่อบ่ได้บ่นั่นแล้วแม่นบ่
ค่ะ ฮอดวันที่8ค่ะเขาโทรมาหนูบ่ได้โทรกลับนะค่ะเขาบอกให้โอนเงินเที่ยวสุดท้ายที่ หนูว่าพี่ค่ะเที่ยวที่3หนูก็เลยบ่ได้รับ
แล้วล่าสุดนี่มีการติดต่อกันได้บ่
อ๋อค่ะพี่หนูบ่ได้โทรเลยเวลาเราโทรไปจั่งซี้ เขาจะบ่เปิดพี่เขาจะติดต่อเรามาหาเราเอง
อ๋อ
เวลาเขาโทรหาหนูแล้วเขาก็จะปิดบัตร ค่ะหนูเลยลองโทรเบิ่งก็บ่ติด
ตอนที่เขาโทรมาเขาคุยในลักษณะไหนตอนที่ได้คุยกัน
มันคุยกัน
คุยเป็นภาษาภาคกลางบ่
ค่ะ
หรือเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาภาคกลาง
เขาว่าวังไหนแน่เขาเว้าในลักษณะไหนทำนองลักษณะว่า
ว่า มีพัสดุเข้ามา
อืม
ส่งให้หนูจ่ายค่า พัสดุข้ามประเทศนะคะพี่
อืม อืม อืม
35,000ค่ะ
อืม
หนูก็เลยโอนไป
อืม
ทีนี้เขาก็เลยโทรกลับมารอบสองว่า
อืม
มันได้น้ำหนักเกินนะคะพี่น้ำหนักเกินก็ต้องจ่ายเสียค่าปรับ
อืม อืม
ค่ะค่าปรับอีก100,000
อีก100,000
ค่ะ
โดนไปทั้งเบิด
130,000ค่ะ
135,000เบอร์นี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็งวดที่3ก็โทรมาอีกค่ะพี่ ว่าให้จ่ายอีก มันจะเป็นหนังสือรองรับจากรัฐ
อืม
180,000
อืม
180,000ค่ะ
รอบนี้ก็จะให้โอนไปอีก180,000 ห้ามโอนโดยเด็ดขาดนะ
ค่ะหนูก็เลยหยุด ค่ะ ค่ะ
อืม
หนูก็เลยมาหาพี่ก่อน
135,000เนาะ
ค่ะ
โอเคครับก็ผมฝากเตือนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะดำเนินการเดี๋ยวคุยกับทางเหยื่อรายนี้อีกต่อนะครับก็ผมฝากเตือนนะอันดับแรกหากเห็นข้อความในลักษณะดังกล่าวนะครับทักมาหาท่านอย่าหลงเชื่อโดยอันขาดนะครับโดยเด็ดขาดนะครับสองนะครับหากเจอในลักษณะดังกล่าวนี้ให้รีบเอาข้อมูลดังกล่าวแจ้งตำรวจพื้นที่นะครับหรือ3ไม่ต้องไปสนใจ เป็นอย่างไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้นเลยครับไอ้ข้อความในลักษณะดังกล่าวหรือลิงก์ข้อมูลต่างๆนะครับที่ทักมาหาท่านนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยฝากเตือนด้วยความปรารถนาดีจากจอนนี่นะครับเอาข้อมูลเอาประสบการณ์จริงเอาเรื่องราวจริงมาถ่ายทอดให้ทุกๆท่านได้เห็นนะครับว่านี่ครับหลังจากที่ตกเป็นเหยื่อได้เสียเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยพฤติการดังกล่าวของแก๊งมิจฉาชีพในลักษณะดังกล่าวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมีญาติบอกญาติมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีพ่อมีแม่ที่เล่นโซเชียลหากเจอข้อความทักมาหาท่านในลักษณะแบบนี้นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าต้องหวังว่าข้อมูลคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องที่ทุกท่านที่รับชมคลิปครับหากเป็นประโยชน์ฝากแชร์ไปนะครับฝากแชร์เพื่อให้หลายๆคนได้เห็นนะครับได้มีข้อมูล ได้เห็นว่า นะครับการตกเป็นเหยื่อในพฤติการของแก๊งที่ทักมาทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น WhatsApp หรือ Facebook นะครับ มันจะทำก่อให้เกิดผลเสียอย่างไรนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพื่อจะได้นำเนินการนั่งคุยเอาข้อมูลรายละเอียดจากเหยื่อรายนี้ผู้เสียหายรายนี้นะครับลาไปก่อนนะครับฝากแชร์ไปครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์ไปนะครับขอบคุณครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ